Hey yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม Exia นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Barry Poison Run นะครับผม รู้สึกว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมใหม่ด้วยนะครับผมนะน่าจะเป็นสาย obby ด้วยนะฮะ โอเค มาเล่นกันเลยดีกว่าผมอยากเล่นแบบแบบเอ่อโหมด hard เลยแล้วกันนะฮะ <laughs> แบบโหดๆเลยนี่ครับผมอู้อันนี้คืออ่าผู้เล่นใช่ไหมเราต้องทำไงวะใครตดแตก What the fuck เราต้องตามลูกศรไปนะฮะ โอเค ไปกันดีกว่าเพื่อนเปิดประตูครับเฮ้ยเหี้ยตกไอ้ห่าเอ้ยโหมด hard มันจะแค่ไหนกันเชียววะนะฮะเพื่อนรอด้วย เปิด เอาอีเปิด โอเควู้ฮู้อะไรวะเนาะโอเคครับห้ามโดนสีแดงเอ้ย What the fuck <laughs> มันอันนี้มันเป็นอ่าแบบมุมมองเดียวด้วยอุ้ยเชี่ยมันก็ยากเหมือนกันเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ เริ่มใหม่ได้อ่ะฮะโอเคโอ้เออไอ้เหี้ยโอเคครับ เพื่อนรอด้วย โอเควู้มีมันเป็นกับดักระเบิดหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะโอ้โอ้โห my god ไอ้เหี้ยนี่ระดับ hard หรือว่าไงโอเคอ่าเพื่อนรอด้วย โอเคครับ โอเคครับ ไปครับ ไปครับ โอเควู้เฮ้ยอ้าวโอเค เฮ้ย กดหยุดได้ไหมเฮ้ยเฮียไม่น่ากดปุ่มเลยไปครับ ไป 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 โอ้โห โอเคไป โอเคไป โอเคอ่าเชี่ยไปครับ ไปครับ ไป ไอ้เหี้ยมันยากจังวะ ไปครับ โอเคครับ โอเคอุ้ยไอ้เหี้ยเกินไปเป้า เกินไปหรือเปล่า โอเค โอเคเออเฮียแมปนี้แม่งของจริงว่ะ เออไอ้เหี้ยไม่น่ากดปุ่มเลยสัสแต่มันก็ถ้าไม่กดมันก็ไม่เป็น checkpoint นะครับผม โอเครอดแล้วนะ อันนี้ Razor ปุ๊บ โอเคครับ let's go เฮ้ยเฮียยาม เราต้องไปทางไหนวะ ยามมัน เอ้ยไอ้เฮียยามวิ่งมางี้ เฮ้ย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  เฮ้ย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 เพื่อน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 ไปไหน ไปไหนไปไหนโอ้เช่ โอเคเอ้ยยามมาไม่ได้ครับเพื่อนลงมามา ไม่โดนยามหรอวะ โอ้ my god เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะอ่า เฮียแมปนี้แม่งของจริงเลยวะ ยาก แม่งมี ให้เลือกโหมดเป็น easy กับ hard นะ normal ไม่มีนะ โอเคครับ เพื่อนขวางไอ้สัส โอเค และอันนี้มันเป็นแบบเหมือนอ่าบุคคลเดียวด้วย มันก็เลยยากนิดหนึ่งนะโอเคนี้รอดใช่ไหม โอเค โอเคครับ ไปต่อครับโอเคโอเคโอเค เออไอ้เหี้ยแล้วเราต้อง ทำอะไรอ่ะ บอกนะเราต้องไปกดปุ่มหรือเปล่านี้ เดี๋ยวนะ ใช่ไหมเออเดี๋ยวเหี้ยกูว่าแล้ว โอ้ ทำไม เราไม่กดปุ่มก่อน <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่ stage ที่สี่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะครับโหมด hard โอเค ไปครับ ค่อยๆไปครับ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 ผมอุ๊ย แล้วกูลงมาทำไมอ่ะกูลงมาทำไมไอ้เหี้ยโอ้โหผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีกี่ stage นะครับ ก็จะพยายามเล่นให้ จบแล้วกันนะไม่ว่าจะ กี่นาทีนะฮะ โอเค อ่ะ อูลาล่าอุ้ยเปิดแล้วครับโอเค ลงไป ในท่อ มาโผล่ที่ห้องน้ำเหรอ กดเปิดมีเฮ้ยมีขี้ด้วยยัดเค นึกกูตายไปแล้ว ดมขี้เออไม่มีอะไรครับรู้สึกว่าจะให้ลงท่อนะฮะอ่าโอเคประตูเปิดได้ไหมประตูเปิดไม่ได้ครับโอเคลงท่อ วู้ฮู้เหี้ย ได้ดินมี อย่างนี้ด้วยวะ โอเคครับ เออ อุสบ้า โอเค วู้ง่ายๆอันนี้โอ้โห what the fuck โอเคโอเคมีไม้ ไม้หักอุ้ย เออตูดไม่เลยอ่ะเออ ตัวค้าง what the fuck reset ใหม่เฉยโอเคเดินได้แล้วครับ อ่าอันนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะฮะ ไปครับอุ๊ยโอ้ เกือบโดนตูช โอ้มี กับดักด้วยนะฮะ ว่ะ ข้างล่างก็ ไม่กับดักเหมือนกัน ไปครับ อ๋อ ไปอ่าโอ้ my god โอ้เราต้องวิ่งเข้าซอกนะฮะ โอเคไป run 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 ตอนนี้ผมอยู่ที่ stage ที่เก้าแล้วครับผม จังหวะนี้ โอเค ผ่านไปอย่างสวยงามนะฮะ ฮู้ โอ้ เจอยามอีกแล้วครับ เชี่ยมีกับดัก หนูอีกแล้ววะ อันนี้ให้ทำแล้ววะพยายามตดแตกไอ้เหี้ย กูต้องทำอะไรอ่ะ กดกดหมุนกดหมุนใช่ไหมกูต้องกดหมุนอ้ายไอ้เหี้ยเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะอ่าโอเคไป รู้สึกว่าจะให้เราหมุน หมุน สักสามทีใช่ไหม อุ้ยโอ้ my god รู้สึกว่าจะให้หมุนสามทีนะครับโอเคไป run ไอ้เหี้ยยามแม่งก็วิ่งโคตรเร็วเลยอ่า โอเค ครบแล้ว ประตูเปิดแล้ว ใช่ปะใช่ใช่ โอเคโอ้ ไอ้เหี้ย หิน come on ยามอะ โอ้โหมึงจับกูทะลุจับทะลุเสาเลยวะ เสาไอ้เหี้ยเสาบังตาสัตว์เสาเสาทะลุได้ โอ้โหเกมหลอกคน ให้เวเนอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้ย โอ้อันนี้กูต้องไปยังไงอ่ะหลบยังไงวะน่า ต้องหลบยังไงวะเนาะเฮ้ย ต้องหลบ ยังไงอ่ะ ต้องหลบ เฮ้ย มันต้องหลบยังไงวะเชี่ยยากว่ะของจริงนะ โอ้กูเดินตรงๆโง่ๆให้ยามจับทำไมเนี่ยโอเคครับฮึอย่าฮึฮึฮึทำไมอ่ะเฮ้ยไปครับไปครับโอ้โอ้อ๋อมันมีตรงนี้โอเคหลบก่อนโอ้ยามคนนี้เองที่ตดนะฮะโอเคไปครับหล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 บแป๊บนึง พักพักแป๊บหนึ่งนะกันนะผมแล้วไปต่อกันเลยยาวๆนะครับผมโอเค โอเคครับผ่านแล้วครับโอ้อันนี้ประตูอะไรครับไม่มีอะไร <laughs> โอเค เอ่อกดปุ่ม โอ้โห checkpoint เอ้ย what the fuck โอ้ โอเคนี่มันจุด respawn นะฮะข้างบนมีอะไรปะ อ่า Cafeteria Security Training ลองไปอ่า Cafeteria กันดีกว่านะไปไม่ได้ อืม Security Training เหรอ กดปุ่มมีอะไรไหม เฮ้ยกินน้ำได้ด้วยเฮ้ยไอ้เคสัตว์ The Fat ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งมี The Fat ด้วยวะโอ้ วับ ทำไมกูไม่ชะลอก่อนโอ้เพื่อน เฮโล <laughs> นะครับ The Fact อืมชาแซมเนี่ย <laughs> ชาแซมนะฮะ สายฟ้าผ่าลงมาค่อนข้างที่จะเอา ยากพอสมควรเลยนะโอเค รอจังหวะนิดนึงนะฮะ อู้เชี่ยอันนี้ยากว่ะ วัดดวงกันเลยดีกว่า นะฮะ โอเค โอเคครับ ไอ้เหี้ยรอช่องอ่ะ รอช่องอ่ะ ใส่กะทิอ่ะอุ้ยอันนี้คืออะไร เอ๊ะอันนี้คือมันทำไม เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเดี๋ยว อันนี้ไปไหนวะ เออเออเออ เดี๋ยวนะมันหลอกกูเหรอ ทางนั้นไปไม่ได้ครับ โอ้โหเรากินน้ำแล้วโอเคไป รู้สึกว่าทางอันนั้นมันน่าจะไปไม่ได้นะ มันก็เลยหลอกเราแต่แบบนี้ถือว่า เจ๋งอยู่นะโอเคไป โอเคไปครับ ยาวๆครับ โอเค ง่ายๆครับเพราะเราเคยผ่านมาแล้วรอช่องนะ รอช่องนะ เราต้องไปตรงไป รอช่องเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมีเรือด้วยโอ้โห รู้สึกว่า อ่าผู้เล่นที่หนึ่งอยู่ stage ที่ยี่สิบสามนะครับผมยังสิบสองอยู่เลยนะฮะ เออ storage เฮ้ยมี respawn ด้วย หยิบบันไดมาใช่ป่ะ หยิบเป็นไหนอ่ะ โอ้โอเค นี้ไปไม่ได้เราต้องขึ้นไป ทางนี้อ่ะเฮ้ย โอเคปีนไปครับ โอ้เจอเพื่อนนะ อันนี้ แมปแมปอะไรวะเนี่ยโอ้ย ซาตกใจหมดเลย โอ้โอ้อันนี้ง่ายๆครับ ทำเสียมาเรียนมา โอ้ยไอ้ซาด ไม่ผ่าน ไอ้เหี้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยด่านนี้อ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อุ้ยเหี้ย ไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้ what the fuck อ๋ออ๋อกระโดดรู้สึกว่าจะไวกว่านะโอ้โอ้โอเคโอเค โอเคโอ้โหเชี่ยตรง ตรงหน้าเลยเมื่อกี้ แต่ก็รอดมาได้นะฮะโอเค อะไรวะเนาะ โอ้ เอ๊ะ โอเคครับ ไปครับผม อันนี้ ไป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  ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เหี้ย โอเคโอ้โหง่ายๆชัดๆง่ายๆชัดๆอันนี้โอเค เราปิดวาล์วแล้ว กูรู้ว่าจะไปตายตายทำไมอ่ะ เราต้องหมุนอีกเหรอ ใช่ไหม เราหมุนแล้วนะฮะ เออ เราต้องไปข้างล่างใช่ไหม น่าจะใช่นะโอเค อ่า เกือบตูดตูดระเบิดแล้ว โอเคง่ายๆปิดวาล์วให้หมดโอเค วู้ชิวฮะ เอ๊ะ ข้างล่างนี้เราไปแล้วนะฮะโอเคโอเคครับ อ่าตอนนี้แก๊ส ปิด เหลืออีกหนึ่งที่เหรออยู่ไหนวะ โอ้ยอยู่งี้ไอ้เวรเอ้ยแล้วกูจะไปยังไงเดี๋ยวนะโอเคเห็นทางแล้ว เอ้ย อ่าโอเคโอ้โหทางนี้ โอเคครับไปครับไปจ้า วู้ ปิดวาล์วแก๊สให้หมดนะฮะ โอเค ไปครับโอเคครับ บายปิดหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเค กระโดดหลบ ระเบิดแต่เกือบตกโอเคครับได้อยู่ ไป ไปครับโอเค วู้ วู้ ก็ง่ายๆนะไม่มีอะไรยากมากมายนะฮะ <laughs> อันนี้อะไรวะเนี่ย run กระโดดตามจังหวะโอ้โหอุ้ยอุ้ยเชี่ยมันไม่พักเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยตายเลยกู โอเคอันนี้ง่ายๆนะ เอาใหม่ครับเมื่อกี้โชว์ให้เด็กมันดูกัน ทางนั้นมันไปทางไหนวะนะเดี๋ยวนะ กี้มันเป็นทางอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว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  ทำไม ทำไมเดี๋ยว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  ข้างล่างนี้ลงไม่ได้หรอ โอเค โอ้โอ้โหเชี่ยนี้ต้องกะจังหวะดีๆเลยนะอันนี้ยากแหละ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไปครับ ไปครับ โอ้ ไม่ถึงได้ไงวะไอ้เอาใหม่ ต้องไปปลายเลยนะต้องไปปลายนะโอเคโอเค โอเคโอ้ยโอ้ยเชี่ยกูรอดมันได้ไงวะนะโอเค โอเค โอเคโอเคโอเครอส ว้า รอดเฉยรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกนะฮะที่บ้านนะ ฟ้าร้องนะฮะเว้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย โอเคไป <laughs> ไอ้เหี้ยใจเย็น อ่าเราต้องไปจุดตรงไหนวะเนี่ย จุดนู้นนะ อ๋อ อุ้ยเชี่ยยากนะนี่อ๋อ โอ้โอเคมุดเข้านี้นะฮะ เช่นยากว่ะ ไป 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 ไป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  โอ้โห โอเค get ละ ไปครับ โอ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยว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 ทำไม ทำไมมัน ทำไมมันไม่เปสให้กูอ่ะมันติดหัว อ่ะ โอ้ยฟ้าร้องแล้วนะผมบ้านผมแต่เราก็ไม่ย่อท้อนะไป อ่ะ อ้าวมันติดตรงนี้เหรอวะ เฮ้ยเวนเอ้ย เอ้ย หรือว่า โอ้โหเชี่ยนี้ยากว่ะ โอเคมา ไป ไปไปโอ้ ทำไมมันกระโดดได้แค่นี้อ่ะโอ้อันนี้ยากอันนี้ยากจริง ต้องกะจังหวะดีๆ โอ้มันถึงแล้วอ่ะ อะไร <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วกูลงมาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกะจังหวะ อ่าซาเมา โอ้โหไอ้เหี้ยมันถึงแล้วอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยเกินไปเปล่าเกินไปหรือเปล่า กะจังหวะโอเคโอเค อ่า วันนี้อุ้ยเชฟจะเชฟ วันนี้ยังอยู่ที่ stage สิบเก้าแล้วนะฮะเชฟเชฟเชฟแล้วเราต้องไปทางไหนเดี๋ยว เราต้องทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเชฟเชฟมัน ปลาเหี้ยอะไรสกูเดียว อุ้ย ไอ้เหี้ยเดินช้าเดี๋ยวนู่นเราต้องไปงูน ฟูดซูก้า ไอ้สักเดี๋ยวไอ้เชฟเหี้ยฟูดซูก้าโอ้มันบะ เฮ้ย มึงควยอะควยอะมันเอ้าเอ้ยเกินไปหรือเปล่า เราต้องไปเอาเอ่อบาซูก้าบาซูก้ามาดิมึงยิงกูยิงมึงอะมาดิ มาดิโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเชี่ยกูโดนตี โอ้โห อะไรวะหน้าท่านผู้ชมโอเคอย่างน้อยเราก็ได้บาซูก้ามาแล้วนะ มาดิ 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 เอาอย่าติดอย่าติดอย่าติดไอ้ซอสอย่าติดอย่าติดอย่าไอ้เหี้ยเดี๋ยว มาดิ โอ้โห อีกนิดเนี่ยอะไรวะนะ มาดิ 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 ติดดีติดดีติดดีมาดิมาดิ มาดิควรเฮ้ยไอ้เชี่ยเราก็ยิงแม่นี่ต้องยิงนี้ ยิงมันนี้ ยิงมันนี้มาดิ มาดิ ยิงกูอู้ยิงมึงมาดิ มาดิไปครับ โอ้ เชฟตอนนี้ระเบิดแล้วนะฮะเฮ้ยเราได้บาซูก้ามาด้วยนะฮะ <laughs> โอเคลงไปข้างล่างครับ ข้างล่างมีอะไรโอ้ my gosh เฮ้ย อ้าวสัตว์กูตายเลย เอาใหม่ครับ เฮ้ย โอ้มันเด้ง ทำไมมันเด้งเอาใหม่ เรากระโดดได้นี่หว่าโอเคเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่นี่ให้กูแล้วอ่ะ เอาใหม่ มีสตาร์ทใหม่ โอเค ไปครับรอกะจังหวะ ไป ไม่ถึงได้ไงวะ ทำไม easy มันต้อง easy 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 ก่อนเอ้ยเฮ้ยมันเด้งอะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วมันเด้งอะท่านผู้ชม เอ้าเหี้ยไม่ได้แล้วเอาใหม่ นี่ปล่อยตัวตามสบายนะฮะ กะจังหวะไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ถึงอ่ะทำไมอ่ะ เอาใหม่ครับ ถึงดิไอ้เหี้ยขึ้นไปหรือเปล่า ขึ้นหรือเปล่า ลอง เราลงมาแบบริมริมบ้างไหม เออ เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย มึงก็เกินไป อ่ะโอ้โห โอ้โหโหสวิงนี้กูจะตายเหอะ กูตายด่านนี้หลายรอบแล้วโอเค นี่ต้องมารู้ทำไมมันมันต้องเด้งอ่ะ ทำไมมันเด้งอ่ะฮะ อันนี้จริงจังนะ โอเค ไอ้เหี้ยมันมันกระโดดโดดไม่ทันนะวะ ยี่ผมก็กด spacebar แล้วนะ เออ กดรัวแม่งเลยสัส มาดิ โอ้ เกินไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ไม่ผ่านสักทีเพื่อน ช่วยกูหน่อย เนี่ยมันก็ไม่ถึงอ่ะ เออ หรือว่าเราต้องปล่อยตัวแบบโอเคถึงแล้วกว่าจะจับจังหวะได้แมงโคชนาเลย นะฮะโอเค ขึ้นไปข้างบน เปิดประตูทางออก นี่อยู่ที่โอ้ยอ๋อโอ้โห ไอ้เหี้ยเรามันน้อยเงี้ย ไอ้เหี้ยเรามันน้อยเงี้ยไอ้เหี้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยอันนี้สนุกเดี๋ยวนะ โอเค เออ เออ ไอ อาฮะอาฮะ โอ้โห ไอ้ตายเถอะ ซา โอเค อยู่ที่ stage ที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผม ขึ้นแบงบนใช่ไหม ใช่แหละ ตอนนี้ฝนที่บ้านผมตกแล้วนะครับผม ผมอยู่จังหวัดที่พระนครศรีอยุธยานะครับ ให้ยกไปทำอะไรวะ ทิ้งข้างล่างก่อนนะ อ่า get your pan โอเค ลงไปข้างล่างนะฮะ โอเค เออ โอ้โห แม่งให้เราต่อสะพานเองด้วยนะฮะ เฮ้ย เกิดเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไม่เอาอย่างนี้ดิ โอ้ ตายเกินใหม่ดีกว่ากูนะฮะ ไอ้เหี้ยเราต้อง ขึ้นไปเอาข้างบนด้วย นี่ต้องกะจังหวะดีๆนิดนึงนะฮะ โอเค ไปครับ อ่านี้ถึงไหมถึง เออ เออ โอเค เออ ไม่ไม่ถึงได้ไงวะ เกินไปหรือเปล่า มันก็ไม่มีอะไรบอกกูดูเลย ไอ้เหี้ย เดี๋ยว อ่ะ โอ้โห เกินไปหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เกินไปแล้วนะครับ โอ้ ผมต้องขออภัยในเสียงรบกวนจากฝนด้วยนะครับผมถ้าได้ยินนะ <laughs> โอเค โอ้เราต้องกะจังหวะประมาณนี้ใช่ไหม โอเค เออ โอเคครับอุ้ยไอ้สัส รอดแล้ว เอ่อ shoot to the arm เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีอะไรวะเนี่ย what เราต้องยิง ไอ้เหี้ยเดี๋ยว โอ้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  โอ้โอ้ไอ้เหี้ยตาย กูจะตาย กูจะตาย เดี๋ยว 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 อ้าว กูตายอ่ะโหนี่ยากว่ะ ให้ยิงที่แขนนะฮะ โอเค โดดอโย เฮ้ย ไอ้เชี่ยทางตัน เดี๋ยว โอเค อู้มันตีกู ไอ้เชี่ยอันนี้ยากว่ะ อันนี้ยากของจริงเลยนะฮะ เราต้องวิ่ง ยิงที่แขนมันครับ โอเค โอเค ทำดี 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 มันกำลัง จู่โจมเรา โอ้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 ไอ้เชี่ยเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวหมดทีดีวะ หมดทีดีวะ เอ้า มันจะตายอยู่แล้วอ่ะเพื่อน โอ้โห เกินไป มันเกินไป มาดิ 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 เฮ้ยเฮ้ยทางตันไอ้เหี้ย รีบยิงรีบยิงรีบยิงแบลลี่ แบลลี่ไอ้สัตว์ทางตันไหมเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะ โอเคทำไม ยิงไป ยิงไปอ๋ออ๋ออ๋อ ไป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  ยิงต่อยิงต่อยิงต่อไป ยิงต่อไป เอาง้อมวิ่งอ้อมมันจะพังแล้ว มันจะพังแล้วโอเคพังเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห หน่วยสวัสด เราต้องไปไหนต่อ จบหรือจบเที่ยงเนี่ยพังประตูไปนอก เออจบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม เลย ลงจากรถเหรอ ตามอ่าตามลูกศรไปนะฮะโอ้ ตามลูกศรไปไหน มีอะไรวะโอ้ขึ้นไปข้างบนโอเค ขึ้นไปข้างบนนะฮะอ่ะ อ่ะ โอเค แล้วก็โอเคครับ โอ้ง่ายๆอ๋อ ขึ้นมาแล้วนะฮะจังหวะนี้ อ่าพระจันทร์ช่างสวยเหลือเกินนะโอเค จบแล้วนะครับสำหรับโหมด Hard ใน map ที่มีชื่อว่า BARRY'S PRISON Run นะครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยนะผมก็ได้ทำเวลาไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นาทีซึ่งค่อนข้างที่จะโคตรนาน จบแล้วนะครับ โอเค โอ้ my god จบแล้วนี่คืออะไร <laughs> จบแล้วครับ โอเคก็สำหรับเกมนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าใครอยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ map กับชื่อ map เอาไว้ให้นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ